กลุ่มปราสาทอิฐ3องค์ปราสาทเปือยน้อย มีปราสาทประธานอยู่ตรงกลาง ปราสาทบริวารขนาบข้างทางทิศเหนือและทิศใต้ ฐานรองรับกลุ่มปราสาทก่อด้วยศิลาแลงรูปบัวคว่ำบัวหงาย มุกยื่นที่ด้านหน้าคือบันไดทางขึ้น ปราสาททั้ง3องค์มีรูปแบบคล้ายกัน แต่ปราสาทประธานมีขนาดใหญ่กว่าปราสาทบริวาร เรือนธาตุเป็นผังสี่เหลี่ยมเพิ่มมุม รองรับด้วยฐานบัวคว่ำ ประดิษฐานรูปเคารพ ที่กรอบประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออก พบจารึกอักษรขอมโบราณภาษาสันสกฤต4บรรทัด กล่าวถึงบทสวดและการประกอบพิธีกรรม กลุ่มปราสาทเปือยน้อย มีระบบก่อสร้างที่รับแบบแผนมาจากปราสาทที่เมืองพระนคร อาณาจักรขอมอย่างชัดเจน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย